อยู่ในดง อันตรายของจำเลยก็ยังสามารถจากที่ยังไม่ทันเป็นจำเลยผู้ถูกต้องหาก็เป็นจำเลยแล้วผู้คนบางคนก็ยังไม่เชื่อนะคะว่าเขาตกเป็นจำเลยเขาขึ้นศาลเนี่ยเขาจะต้องหักล้างกันด้วยอะไรนะคะโดยคดีของเด็กคนหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะเราละเมิดให้เด็กตายนะคะเขาหาสาเหตุอยู่ก็อย่าไปสนับสนุนเลยนะคะอะไรที่มันไม่ควรเป็นไม่ใช่เดี๋ยวนี้ กลายเป็นว่าพอมันไม่ดีไม่ได้อย่างใจก็ไปโทษ ความเป็นธรรมนะคะความเป็นธรรมถ้าเขาเอาขึ้น ยื่นเรื่องไปจนถึงหน้าบัลลังก์ศาลเนี่ยถ้าเรา อัยการทำถูกนะการซักค้านการมีการไม่บิดเบือนตั้งแต่ต้นเหตุไปถึงปลายเหตุเหมือนน้องแตงโมนี่นะก็โอ้ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีมากๆเลยค่ะ เรามีวิจารณญาณเป็นของเราเองนะคะดูตัวอย่างดีๆดีกว่านะคะดร.ชัชชาติเนี่ยแหละผู้ว่ากทมใครว่าแกสร้างภาพซันญ่าว่าแกสร้างแรงบันดาลใจให้ซันญ่าหายซึมเศร้านะคะจากที่นอนดูแต่คลิปคนอื่นแล้วก็ป่วยมาพักนึงอีกนะคะเพราะว่าเราเริ่มมีค่าไต ที่เป็นระยะที่2ที่3เกิดอีกไม่กี่วันก็จะได้ฟอกไตแล้วนะคะเพราะว่า เราได้รับยาสเตียรอยด์มากขึ้นจากการฆ่าเชื้อในกระแสเลือดที่เราเป็นไวรัสเฮอร์ปีนะคะ แล้วเราก็เริ่มได้ยาความดันสูงได้ยา ลดไขมันในเลือดได้ยาระงับประสาทมาไปประสาทอักเสบเพราะว่า เราเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยไม่รอดนะคะทุกคนอายุเรามากขึ้นมันจะกินพวกนี้สเตียรอยด์ทำให้สรีระเราเปลี่ยนไปด้วยเนาะถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายทั้งวันเหมือนผู้ว่าชัชชาตินะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเหนื่อยแล้วเพลียแล้วเราก็ทำงานไม่ไหวถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องไตกับฮอร์โมนไทรอยด์ในร่างกายมันส่งไปส่งสมองไม่ทัน จากที่เรากินไอ้พวกเครื่องปรุงเครื่องสารพัดอย่างมันสามารถให้เราเป็นไปทั่วเลยนะคะทุกคน อันนี้มันเป็นความจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อันเดียวเท่านั้นพอเราเข้าใจตรงนี้ได้มันทำให้เรารู้ตัวดีนะว่าเราจะใช้ชีวิตของเราที่เหลืออยู่เพื่ออะไรบ้างเนาะ หากาแฟชงก่อน พอเรา ถ้าเรา พอเมื่อไหร่เรารวยเมื่อนั้นนะคะทุกคนถ้าไม่พอก็จนอยู่ จงหามันต่อไป แต่ถ้าเราเอาเงินอนาคตมาใช้เพื่อเราจะมีบ้านมีรถอันนั้นไม่ผิดหรอกนะคะทุกคนไม่ใช่ให้ทุกคนสันโดษสร้างความร่ำรวยให้ตัวเองก่อนที่เราจะหยุดมันนะแต่ถ้าเราคิดว่าบ้านหลังเก่าที่เราอยู่แล้วเนี่ยมันเก่าแล้วเราอยากจะเปลี่ยนบ้านหลังใหม่ขอขายหลังเก่าไปแล้วมาส่งหลังใหม่ก็ได้นะคะอันนี้คือความฉลาดของคน แต่ ถ้าเรามีไม่พอแล้วเรายังไปเป็นหนี้เพื่อนหนี้นอกระบบในระบบแล้วหาใช้ไม่พอถูกเขายึดเนี่ยอันนี้จะกลายเป็นภาระรุงรังดินพอกหางหมูนะเราต้องจัดสรรปันส่วนถึงณวันหนึ่งเท่าซันญ่าเอาเงินทุนมาทำเนี่ยทุกอย่างอ่ะไอ้ช่วงโควิดเราก็ไม่เป็นหนี้ใครนะคะ ซันญ่าก็เอาทุนเก่ามาใช้มันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยคิดผิดหรือคิดถูกวะเนี่ยที่เราไม่เป็นหนี้ใครเลย มันก็ดีด้วยนะคะอันนี้เป็นข้อดีไม่ได้คุยไม่ได้โม้นะคะเรามีให้มีดีให้อวดแล้วก็เอาเรื่องของที่มันเป็นจริงมาอวดให้ทุกคนรู้เนาะหมากสีสู้ก็มานะมาสองนายพลมาฟังอีกแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้องซาร่า ซาร่าคำเมืองนะคะขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกคนนะคะที่จะเข้ามาฟังย้อนหลังของซันญ่านะ อย่าลืม ที่ซันญ่าบอก มันถ้าเราเอามือถือขึ้น ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเราแอปพลิเคชันของไอ้ Prime Studio หรือว่าPrism Studio หรือว่า อะไรไอ้ตาหัวเป็ดอ่ะเขาเรียกอะไรนะไอ้ ที่เราขึ้นไลฟ์โดยใช้แอปพลิเคชันหลายๆคนน่ะ ไอ้ StreamYard อ่ะ ถ้าเราขึ้นกับมากับช่อง YouTube โดยตรง หน้าที่เราขึ้นไลฟ์เนี่ยมันจะมีจุดตุ่มๆ3จุดลูกปลาอยู่เรากดตรงซ้ายล่างมันจะขึ้นคำว่าบันทึกไฮไลท์แชร์ปิดแฟลชเปิดแฟลชนะคะ แล้วก็ เปิดหรือปิดไมโครโฟนอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเราเห็นมันตรงนั้นเรากดตรงคำว่าไฮไลท์นะคะหรือจะปิดแฟลชหรือว่าเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะ